วันนี้เรามาพร้อมกับคำถามเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยประเด็นซับซ้อนทางประวัติศาสตร์ ศิลปะ ศาสนา และการเมือง คำถามนั้นคือ ทำไมภาพของพระเยซูถึงไม่มีแบบเดียวกันเลย คุณเคยสังเกตไหมว่าภาพพระเยซูในโบสถ์คริสต์ฝรั่ง กับภาพที่ศิลปินชาวแอฟริกันวาด หรือภาพที่ปรากฏในงานศิลป์ของญี่ปุ่น เกาหลี เอธิโอเปีย หรือแม้แต่ในไทย ล้วนหน้าตาไม่เหมือนกันเลย บางภาพท่านเป็นชายผิวขาว ผมทอง ตาฟ้า บางภาพกลับมีผิวคล้ำ ผมหยิก หน้าตาแบบชาวยิวหรือชาวอาหรับ บางท่านดูสุขุม เคร่งขรึมเหมือนจักรพรรดิ บางภาพกลับดูเมตตาเหมือนพ่อของคนยากจน แต่ทั้งหมดนั้นล้วนบอกว่านี่แหละคือพระเยซู แล้วที่จริงพระเยซูหน้าตาแบบไหน เรามีหลักฐานอะไรไหม แล้วอะไรทำให้ใบหน้าของพระองค์แตกต่างกันไปในแต่ละวัฒนธรรม เราจะพาคุณไปหาคำตอบ เพื่อจะตอบคำถามนี้ เราต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้น พระเยซูแห่งนาซาเรตเป็นบุคคลจริงในประวัติศาสตร์ เกิดในแคว้นยูเดียทางตอนใต้ของอิสราเอลยุคโบราณ ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิโรมัน แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสังเกตคือ ไม่มีใครบันทึกรูปร่างหน้าตาของพระองค์ไว้เลย พระคัมภีร์ไบเบิลฉบับพันธสัญญาใหม่ ซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลหลักของชาวคริสต์ ไม่ได้ให้รายละเอียดใดๆเลยเกี่ยวกับลักษณะภายนอกของพระเยซู ไม่มีสีตา สีผม ส่วนสูง หรือแม้แต่รูปลักษณ์ของใบหน้า มีเพียงประโยคในพันธสัญญาเดิมที่กล่าวไว้ว่า เขาไม่มีรูปโฉมหรือความงามให้เราชื่นชม ซึ่งนักวิชาการส่วนใหญ่เชื่อว่า เป็นคำพยากรณ์เชิงเปรียบเปรย ไม่ใช่คำอธิบายรูปลักษณ์จริง ไม่มีภาพวาด ไม่มีจิตรกรรม ไม่มีเหรียญ ไม่มีประติมากรรม แม้แต่ในบันทึกโรมันก็ไม่เคยกล่าวถึงหน้าตาของชายชื่อเยซูอย่างละเอียดเลย ทำให้เกิดช่องว่างทางประวัติศาสตร์ขนาดใหญ่ และเป็นช่องว่างที่ศิลปะ ศรัทธา และวัฒนธรรมจะเข้ามาเติมเต็มในภายหลัง ภาพของพระเยซูที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ไม่ได้วาดในช่วงที่ท่านมีชีวิตอยู่ แต่ปรากฏขึ้นราว สองร้อยถึงสามร้อย ปีหลังจากท่านสิ้นพระชนม์ เราพบภาพเหล่านั้นในคาทาคอม สุสานใต้ดินของกรุงโรม เช่นในสุสานโดมิทิลาและพริซิลา ซึ่งเป็นสถานที่ลับที่ชาวคริสต์ยุคแรกใช้ประกอบพิธีศาสนา แต่ที่น่าสนใจคือ พระเยซูในภาพเหล่านั้นไม่ใช่ชายหนุ่มเครางาม ผมยาวอย่างที่เราคุ้นตา กลับเป็นชายผมสั้น หน้าตาแบบเทพเจ้ากรีก บางภาพดูเหมือนเฮอร์มิส เทพผู้ส่งสาร บางภาพมีท่วงท่าคล้ายอพอลโล เทพแห่งแสงสว่าง ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะศิลปินในยุคนั้นยังไม่มีภาพต้นแบบของพระเยซู พวกเขาจึงวาดท่านในแบบที่คนในสังคมจะเข้าใจและรู้สึกศรัทธาได้ง่าย พูดง่ายๆ คือ พระเยซูในยุคแรกถูกสร้างขึ้นตามรสนิยมศิลปะของโรมัน ในปีคศ สามร้อยสิบสาม จักรพรรดิคอนสแตนตินแห่งโรมัน ออกประกาศมิลานรับรองเสรีภาพทางศาสนา และศาสนาคริสต์กลายเป็นศาสนาทางการของจักรวรรดิในเวลาต่อมา นั่นทำให้ภาพของพระเยซูเปลี่ยนไปอีกครั้ง ท่านไม่ได้เป็นเพียงผู้เลี้ยงแกะผู้อ่อนโยนอีกต่อไป แต่กลายเป็นจักรพรรดิแห่งสวรรค์ สวมมงกุฎทองคำ นั่งบนบัลลังก์ท่าทางขรึม สง่างาม มือหนึ่งถือพระคัมภีร์ อีกมือชี้ขึ้นสวรรค์ ศิลปะยุคไบแซนไทน์เป็นตัวอย่างเด่น พระเยซูในภาพแพนโทคราเตอร์ มีหน้าตาขึงขัง มีเครา ผมยาว หยักศก สวมอาภรณ์พระราชา นี้กลายเป็นแม่แบบของพระเยซูในยุโรปนับพันปี เมื่อศาสนาคริสต์แพร่หลายไปทั่วโลก ผู้คนในแต่ละท้องถิ่นก็วาดพระเยซูให้คล้ายกับตัวเอง ในยุโรปยุคเรเนซองส์ พระเยซูกลายเป็นชายชาวยุโรปแท้ๆ ผิวขาว ผมทอง ตาฟ้า เพราะศิลปินยุคนั้นเชื่อว่าความงามคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในเอธิโอเปียมีภาพพระเยซูที่เป็นชายผิวดำ ตาคม ผมหยิก ในอินเดียมีภาพพระเยซูที่คล้ายโยคี ในญี่ปุ่นยุคศักดินา พระเยซูปรากฏในชุดกิโมโน ในศิลปะไทย พระเยซูมักมีรัศมีแบบพระพุทธเจ้า ไม่ใช่เพราะผู้คนอยากเปลี่ยนแปลงความจริง แต่เพราะผู้คนต้องการเชื่อมโยง ให้ศรัทธาของตนอยู่ใกล้กับชีวิตจริงของตนมากที่สุด ในปี สองพันหนึ่ง นักนิติเวชจากอังกฤษและอิสราเอลนำข้อมูลโครงกระดูกของชาวยิวในศตวรรษที่หนึ่งมาวิเคราะห์ สร้างภาพสามมิติจำลองหน้าตาของชายชาวกาลิลีในยุคนั้น ผลที่ได้ ผิวคล้ำ ดวงตาเข้ม ผมหยิกสั้น รูปร่างเตี้ยกว่าค่าเฉลี่ยยุคปัจจุบัน สวมเสื้อคลุมผ้าหยาบธรรมดา หน้าตาไม่เหมือนภาพพระเยซูยุโรปแม้แต่น้อย แต่คำถามคือ ถ้าพระเยซูหน้าตาไม่เหมือนที่เราคิด แล้วเราจะยังศรัทธาท่านอยู่ไหม สุดท้ายนี้ ภาพของพระเยซูอาจจะเปลี่ยนไปในแต่ละยุค แต่ละที่ แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนคือข้อความของท่าน จงรักผู้อื่นเหมือนที่เจ้ารักตนเอง จงให้อภัย จงเมตตา จงเสียสละเพื่อผู้อื่น บางทีใบหน้าของพระเยซูที่แท้จริง อาจจะไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่ท่านเป็นตัวแทน ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความหวัง หรือการยืนหยัดต่ออำนาจที่ไม่เป็นธรรม และนั่นอาจเป็นเหตุผลที่ใบหน้าของพระเยซูไม่มีต้นฉบับเดียว เพราะแต่ละคนมองท่านด้วยหัวใจที่ต่างกัน ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนจบ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ